ผลการแข่งขันของศึกบาสเกตบอล NBA ครับจิมมี่ บัตเลอร์ระเบิดฟอร์มทำไปคนเดียวถึง 52 แต้มให้กับชิคาโกบูลเอาชนะนิวออร์ลีนฮอร์เน็ตไปได้แบบสนุกครับ เป็นการแข่งขันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากับศึก NBA สหรัฐฤดูกาลปกติครับเป็นการ
Carter Williams fires on the glass and got it to go.
แข่งขันระหว่างชิคาโก บูลเปิดสนามยูไนเต็ดเซ็นเตอร์รับมือการมาเยือนของชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเกมนี้เจ้าถิ่นไม่มี
Batum
2 ผู้เล่นตัวเก๋าอย่างเดเวนเวด
fires one and scores.
และราจอนลอนโดลง
He got down with Michael Carter on him, and
สนามนะครับปรากฏว่าสู้ได้ อย่างสูสี
Michael Carter Williams just couldn't hang.
แต่ว่าเป็นฝั่งบูที่มีทีเด็ดของ
Here's McDermott. He searching for shot.
จิมมี่ บัตเลอร์ครับที่กดไปคนเดียวถึง
Ball has got hold on to it.
52 แต้มน้อยกว่าสถิติสูงสุดใน
Walker knocks in a three.
อาชีพของตัวเองไปเพียงแค่
Stacey King.
คะแนนเดียว
And trying to
และเป็นผู้เล่นคนที่
snap a two-game slide.
8 ในฤดูกาลนี้ที่ทำ
There's Kemba Walker, his eye on that.
แต้มได้ เกิน 50 คะแนนนะครับต่อจากเจมส์ฮาร์เดนไอเซโทมัส
Here's Batum back outside. On three is good by Kemba Walker.
เดมา คัสคาซิน จอห์นวอล เคทอมสันและแอนโทนีเดวิสครับ
Michael Carter Williams.
บัตเลอร์ทำไป 52 แต้ม
And he crossed over and drives and finishes.
12 รีบาวด์และ 6 แอสซิสต์รวม
Nico left to shoot
ทั้งชูลูกโทษลงไปถึง 21 ลูก
to Doug.
จาก 22 ลูกนะครับทำให้บูนั้นเอาชนะฮอร์เน็ตไปได้แบบสูสีครับ
McDermott back Wheels Puts it in.
118 ต่อ
That's it.
111 คะแนน
Game over.
ตอนนี้ชนะ 17 แพ้
Bulls win
18 อยู่อันดับ 8 ของสายตะวันออกครับส่วนฝั่งทีมเยือนฮอร์เน็ตนั้นได้เคมบา
118 to 111.
วอลเกอร์ทำคน
Maybe you should say
เดียว 34 แต้ม
Jimmy Butler
แล้วก็รีบาวด์ถึง 11 ครั้ง
118. I mean, he was terrific.
เป็นสถิติสูงสุดของฤดูกาลนะ
The best.
ครับตอนนี้ทีมชนะ
Let's see. Just a reminder,
19 แพ้
as you enjoy a cold one,
16 นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มเซาธ์อีสต์ดิวิชั่นและเป็นอันดับ
to look forward to Miller time.
4 ของสายตะวันออกครับ
Not a bad pick. Miller. They do.
ก็เพิ่งจะเริ่มออกสตาร์ทนะครับ มีโอกาสลุ้นกันยาวๆในการลุ้นการเข้าสู่รอบเพลย์ออฟของศึกยัดห่วง NBA ครับ